พลพรรคนักปรุง HOMECOOK Chapter sixteen.
ไอเดียของเมนูนี้มาจากขนมผักกาดนะครับแต่ปรับมาให้ความโดดเด่นอยู่ที่เผือกเพิ่มเติมมาด้วยกุนเชียงกุ้งแห้งต้นหอมนะครับเมื่อเรานึ่งเสร็จแล้วนำมาทอดให้ผิวของเขามีความกรอบรับประทานกับซอสหอยนางรมก็อร่อยแล้วขนมเผือกทอดครับ เริ่มจากการผัดเครื่องก่อนนะครับอ่าเราก็จะใช้กระทะไวทลักษณ์นะครับรุ่นนี้จะเป็นด้ามจับไม้สักก็ถือว่าดีไซน์สวยงามนะครับและเวลาจับก็ถนัดมือครับใช้น้ำมันอยู่สองช้อนชานะครับเรากรอกกระทะไปมาให้เคลือบกระทะเราจะผัดกุนเชียงกับกุ้งแห้งด้วยไฟอ่อนๆนะครับเพราะว่าทั้งสองอย่างเนี่ยครับถ้าไฟแรงมันจะไหม้ง่าย จริงๆแล้วตรงส่วนประกอบของขนมเผือกนะครับเราจะต้องนำไปนึ่งอยู่แล้วแต่ที่เรามาผัดก่อนเพราะว่าเราต้องการให้เขามีความหอมนะครับแล้วก็สุกขึ้นเล็กน้อยกุ้งแห้งนะครับก่อนที่เรานำมาใช้พลเอาไปล้างผ่านน้ำถ้าไม่ล้างผ่านน้ำบางทีมันจะเค็มมากนะครับเราแช่น้ำไว้สักประมาณหนึ่งนาทีแล้วก็กรองน้ำออกเอาละครับเผือกนะครับเราหั่นเป็นเต๋าเล็กๆแบบนี้นะครับเผือกที่เราใช้นี่เป็นเผือกดิบเลยนะครับเราไม่ต้องนำไปนึ่งก่อนผัดให้น้ำมันพอเคลือบดีนะครับ เอาละครับเผือกของเรานะครับน้ำมันเคลือบผิวเล็กน้อยใช้ได้แล้วครับนำออกจากความร้อนนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ส่วนประกอบที่เหลือใส่น้ำสะอาดตามลงไปนะครับตามด้วยใช้เท้าใช้เท้าอันนี้เราขูดใช้ที่ขูดเอานะครับแล้วก็ไม่ต้องบีบน้ำออกนะครับเขามีน้ำเล็กน้อยเอาน้ำของเขาด้วยเช่นเดียวกันแป้งที่เราใช้จะมีสองตัวนะครับแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวอันนี้เป็นต้นหอมนะครับและก็จะมีเกลือปรุงรสเล็กน้อยเท่านี้เองครับอันนี้คือส่วนประกอบที่เราจะเอาไปนึ่งนะครับเราคนทุกอย่างให้เข้ากันและเดี๋ยวเราจะถ่ายใส่ลงในพิมพ์นะครับ คนใช้เป็นพิมพ์ขนาดเจ็ดคูณเจ็ดนิ้วนะครับแล้วเราก็รองด้วยฟลอยด์นะครับ มาถึงเรื่องของการนึ่งนะครับเราตั้งน้ำให้ร้อนจัดนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะเอาตัว เผือกของเรานะครับที่อยู่ในลังถึงขึ้นนึ่งครับน้ำต้องเยอะพอสมควรนะครับเนื่องจากเราใช้เวลาในการนึ่งเนี่ยนานห้าสิบนาทีนะครับจะสังเกตนะครับว่าลังถึงของพลเนี่ยด้านบนเนี่ยจะเป็นลักษณะโค้งดังนั้นไอ้น้ำเขาจะไหลลงด้านข้างไม่หยดลงบนหน้าอาหารของเรานะครับหลังจากที่เราปิดฝานะครับเราลดไฟลงนิดนึงนะครับให้เป็นไฟกลางนึ่งห้าสิบนาทีครับในวันนี้นะครับอุปกรณ์ที่พลใช้ก็คือซึ้ง Friendly ชื่อเป็นมิตรมากเลยครับของหัวม้าลายนะครับเขาเป็นซึ้งที่มาทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันนะครับดังนั้นถ้าเบื่อเพื่อนๆเนี่ยมีอาหารอย่างอื่นที่จะนึ่งไปพร้อมกันอีกชั้นหนึ่งก็ทำได้นะครับทำจากสเตนเลสชั้นดีปลอดภัยไร้สารปนเปื้อนแล้วก็มีความทนทานนะครับทำความสะอาดได้ง่ายหูจับนะครับรวมถึงด้านบนของเขาเนี่ยครับจะเป็นวัสดุที่เราเรียกว่าเบกาไลท์นะครับเวลาที่เราจับเนี่ยจะไม่ลื่นมือจับถนัดมือไม่ร้อนนะครับด้านข้างๆเนี่ยมีดีไซน์ที่โค้งขึ้นมาเล็กน้อยทำให้เราหยิบจับนะครับหยิบเข้าไปวางหยิบออกง่ายครับหนึ่งสองสามครบเวลาครับผมเผือกของเราเนี่ยครับสุกดีแล้วนะครับเรานำมาวางไว้ข้างนอกนะครับตอนนี้ร้อนๆอยู่เดี๋ยวเราพักให้เย็นลงสีของเขาเนี่ยจะทึบขึ้นเล็กน้อยนะครับเวลาที่เขาเย็นลงใช้เวลาเล็กน้อยประมาณสองชั่วโมงและหลังจากนั้นเราจะนำไปทอด เราหั่นแล้วนะครับน้ำมันนะครับแค่บางๆก็พอครับกระทะของเราเป็นนอนสติ๊กนะครับ พลจะทอดให้ผิวเขากรอบๆนิดหนึ่งนะครับเวลาทานเนี่ยมันจะได้มีความแตกต่างเนื้อด้านในนุ่มๆเหนียวๆนะครับ ง่ายๆเท่านี้เลยนะครับสูตรนี้พลจะเสิร์ฟกับซอสหอยนางรมนะครับแต่เราต้องลองชิมดูถ้าเปิดซอสหอยนางรมของเราเค็มมากเนี่ยเราก็เจือจางด้วยน้ำดื่มน้ำสะอาดเล็กน้อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เป็นของว่างที่รับประทานอิ่มท้องได้นะครับ ใครที่ชอบขนมผักกาดต้องลองครับ และนี่ก็คือขนมเผือกทอดครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ